ชิบหาย
พี่เจตื่นยัง
อาบน้ำแป๊บ
เร็วๆจะไปกันแล้ว
เออ
เร็วๆนะพี่ออกแล้ว
เออ
แบมเสร็จยัง
อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้วแป๊บนึง โอเค เฮ้ย
อ๋อ ไม่ได้โกนหนวดเหรอ
เฮ้ยกินข้าวหิวอ่ะ
มึงไม่ไปปลุกพี่เจวะ
พี่เจพี่เจอาบน้ำให้อยู่ไม่ใช่เหรอ
เออ
เออแต่เวลาพี่เจตื่นแม่งปากบวมว่ะ
อ้าวตื่นนานแล้วเหรอวะ
พี่เบสหิวอ่ะมีอะไรกินปะ
น้ำเมย์
กินอะไรกินราเมง
เออวัดเนี่ย
ราเมง
บะหมี่
มัน
ไม่ต้องเถียงกันเอา
เข้าน้ำก่อน
มึงอ่ะ
เอาแล้วไปไหนห้องน้ำอ่ะ
เหม็นหน่อยนะเว้ยกัปตัน
โหพี่โคตรเหม็น
โอ้ขนมปังปิ้งอยู่ของใครเนี่ย
ของกู
ของพี่เบสเอาไปเลย เอาไหมพี่เอาไหมไม่ให้
อ๋ออย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้ ไม่ได้ คิดว่าอันนี้ให้กินตรงนี้ตรงตรงที่ไม่มีช็อกโกแลต
โอ้อร่อยเลย
อ่าปิ้งขนมปังเผื่อแผ่นนึงดิ
ได้เลย
อันนี้คนใช้ประจำบ้านของเราเองฮะ น้องอัด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
กินอะไร
มีอะไรกินบ้าง
นี่
เห็นอะไรแวบ
เฮ้ยเฮ้ยของกูของกู
ๆของพี่ก็เหมือนของผมอ่ะ
เออแล้วแล้วของกูอ่ะ
ของพี่ได้
เออ
ให้ไม่ได้เลย
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย เดี๋ยว
ร้อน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 
มาลองดิ
ไหนทำไมใส่ไม่ได้
นี่นี่นี่
กินขนมปังไม่เสร็จเลยแป๊บนึง
โอ้ยหูแดงหมดแล้วเนี่ย
ไหนยกสองรู
เอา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 ล่างเอาล่างเอาล่าง
อ่ะใส่โอ้ยมือสั่นเข้าอ่ะ
เฮ้ย
ง่ายจะตายง่ายจะตาย
ไปยังอ่ะ
กินก่อนกินก่อน
เอาแล้วเมื่อกี้มึงบอกว่าจะไปแล้ว โอ้
รีบเหรอ
ไหนกินอะไรอ่ะ เออไม่ได้ไม่ได้
โอ้ว้าว เออ
แล้วไปเร็วพี่มาแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
รู้แล้ว
เออไปไป
พี่ไม่ขนมปังสักคำเปล่า
โอ้ยเจมีน้ำเหรอ
น้ำแล้ว
เออเอาน้ำดิอย่างนี้ดีกว่า
โอ้โหไอ้นี่
เฮ้ย
ลองไปก่อนนะ
ไป
ขอซดน้ำ
กล่องกล่อง
เร็วอวัด
เฮ้ย Yamaha QBIX
โอ้
สวยอ่ะ
โคตรเท่
โอ้ยโอ้ย久しぶりだ。お久しぶり。元気でしたか。
สีโคตรสวย
元気。โอ้
ดูไฟท้ายดิ
สีขาวสวยอ่ะ
โคตรเท่อะ
ไหน
นี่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 
เฮ้ยแบตหมดวิธีชาร์จ
Can I try ขอขี่หน่อยได้ไหมคะ
โอ้จิโร่
I want to can I
นั่งด้วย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 มานั่ง
นั่งด้วยขอขี่ด้วยขอขี่ด้วย
โอ้ วิวสวยมากอยากให้หันไปมองข้างหลังนะคะเฮ้ยมีคนจะแซงอ่ะ หันไป say hello เจเลอร์หน่อยค่ะสวัสดีค่ะเจเจ
สวยมาก
Yo yo
เจเจ what up
ผิดทางผิดทาง อ่า you turn you turn here okay okay ผิดทางผิดทางผิดทางก่อนรถก่อนรถผิดทางผิดทาง
เย้นี่ครับไอ้ รู้ว่า keep going up.